เคยสงสัยกันไหมครับว่า ความโลภแค่จุดเล็กๆ เนี่ย มันจะพาเราไปเจอกับเรื่องร้ายๆ แบบที่คาดไม่ถึงได้ยังไง วันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบกันในนิทานชาดกสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ากโปตกะชาดก ซึ่งต้องบอกเลยว่าให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับปัญญา แล้วก็ผลของการกระทำครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่โดนใจคำถามนี้แหละครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเลือกที่จะไม่ฟังคำเตือนของคนดีๆ ที่เขาหวังดีกับเราจริง ๆคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะพาเราไปเจาะลึกบทเรียนในวันนี้กัน คือต้องบอกก่อนนะครับว่าต้นเรื่องจริงๆ เนี่ยไม่ได้เกิดในยุคโบราณที่ไหนไกลเลย แต่เกิดขึ้นที่วัดพระเชตวันนี่เองครับ เป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าต้องทรงจัดการกับปัญหาจริง ๆ เลยนะ นั่นก็คือมีภิกษุรูปหนึ่งที่แบบโลภมากจนใครๆ ก็รู้กันไปทั่ว
และตรงนี้แหละครับที่เป็นความสุดยอดในวิธีสอนของพระพุทธองค์เลย คือแทนที่จะไปตำหนิต่อว่ากันตรงๆนะครับ พระองค์กลับเลือกที่จะเล่านิทาน เล่าเรื่องราวในอดีตชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าชาดกนี่แหละ เพื่อให้เรื่องในอดีตมันสะท้อนกลับมาสอนคนในปัจจุบัน เป็นวิธีที่แยบยลแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยครับ
เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องของนิทานกันเลยดีกว่า เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองพาราณสีครับ ในโรงครัวของบ้านหลังหนึ่ง มีเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์คู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือ นกพิราบกับอีกา เจ้านกสองตัวนี้เนี่ยนะ โอ้โห นิสัยต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝ่ายนกพิราบ ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือพระโพธิสัตว์ในอดีตชาตินั่นเอง ก็จะใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สันโดษ กินแค่เมล็ดพืชผักผลไม้ไปวันๆ แต่ในขณะที่เพื่อนของเขา เจ้าอีกาเนี่ยกลับถูกความอยากครอบงำตลอดเวลา อยากจะกินแต่ของอร่อยๆ อย่างปลา อย่างเนื้อ ซึ่งความต่างกันสุดขั้วระหว่างความพอดีกับความอยากนี่แหละครับ คือชนวนของเรื่องทั้งหมด และวันนั้นก็มาถึงครับ วันที่กลิ่นอาหารจากในครัวเนี่ยมันหอมเป็นพิเศษเลย กลิ่นปลาทอด กลิ่นเนื้อย่าง โห ลอยฟุ้งไปหมด แล้วไอ้กลิ่นนี่แหละครับ ที่ไปจุดไฟความอยากในใจของอีกาให้มันลุกโชนขึ้นมา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแผนการร้ายในเวลาต่อมา มาถึงฉากสำคัญของเรื่องแล้วครับ เป็นจุดปะทะกันระหว่างสติปัญญาความหวังดีกับความมืดบอดของความโลภ บทสนทนาสั้นๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของอีกาไปเลย นี่คือเสียงของเพื่อนแท้เลยอะครับ นกพิราบเห็นเพื่อนคิดไม่ดี ก็รีบเตือนด้วยความหวังดีเลยนะ บอกตรงๆเลยว่ามันอันตรายนะ อย่าไปทำเลย ไปหากินอย่างอื่นกับเราดีกว่า แต่ฟังไหมครับ ไม่ฟัง แถมยังโกหกอีกต่างหาก อีกาเลือกที่จะอ้างว่าตัวเองป่วยท้องไม่ดี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปกับเพื่อน เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยครับว่า ณจุดนั้นเนี่ย ความโลภมันชนะมิตรภาพไปเรียบร้อยแล้ว นกพิราบก็คงรู้แล้วล่ะครับว่า ห้ามยังไงก็คงไม่ฟัง ก็เลยได้แต่เตือนเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความห่วง ก่อนที่จะบินจากไป ทิ้งให้อีกาต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจของตัวเองตามลำพัง แล้วก็มาถึงตอนที่ต้องรับผลของการกระทำแล้วครับ เมื่อแผนการที่เกิดจากความโลภถูกลงมือทำจริง ๆ โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย พอพ่อครัวเผลอแวบเดียวเท่านั้นแหละครับ อีกาไม่รอช้าเลย บินลงมาจากที่ซ่อนของมัน พุ่งตรงไปที่กระชอนใส่เนื้อทันที กะว่าจะคาบชิ้นใหญ่ ๆ ไปกินให้สมอยากเลย แล้วก็ กริก เสียงเบาๆแค่นั้นแหละครับ เสียงกระชอนมันพลิก แต่เป็นเสียงที่ดังพอที่จะทำลายแผนการทั้งหมด ให้พังลงในพริบตาเดียว พ่อครัวกลับมาเห็นเข้า โอ้โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ จับอีกาได้ก็จัดการลงโทษอย่างสาสมเลย ถอนขนจนเกลี้ยงทั้งตัว แล้วก็เอาเครื่องปรุงรสเผ็ดๆ เค็มๆ ทั้งขิงทั้งเกลือมาทาจนทั่ว เป็นภาพที่สะท้อนความเจ็บปวดทรมานจากความโลภได้แบบชัดเจนที่สุดเลยครับ พอนกพิราบกลับมาเห็นสภาพเพื่อนเท่านั้นล่ะครับ ก็ได้แต่สลดใจแล้วก็กล่าวเป็นคาถาออกมา ซึ่งคาถานี้ล่ะครับ คือบทสรุปและหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ พระพุทธองค์ทรงดึงเรื่องกลับมาที่ปัจจุบัน เพื่อจะเฉลยจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดให้ทุกคนได้ฟังกัน คือพระองค์ทรงใช้เทคนิคการเล่าเรื่องที่เรียกว่าอนุสนธิครับ พูดง่ายๆก็คือการเฉลยว่าตัวละครในนิทานแต่ละตัวเนี่ยแท้จริงแล้วคือใครในปัจจุบัน เพื่ออะไร ก็เพื่อให้บทเรียนนั้นมันกระแทกเข้าไปในใจของผู้ฟังแบบตรงๆเลย และนี่แหละครับคือไคลแม็กซ์ พระพุทธองค์ทรงเฉลยว่า ภิกษุที่ละโมบรูปนั้นก็คืออีกาในวันนั้นนั่นเอง ส่วนเราตถาคตก็คือนกพิราบที่เป็นห่วงเพื่อนตัวนั้น โอ้โห พอเชื่อมโยงเรื่องเล่าเข้ากับเหตุการณ์ตรงหน้าแบบนี้ บทเรียนมันทรงพลังจนปฏิเสธไม่ได้เลยครับ แล้วผลลัพธ์ก็คือสำเร็จครับ พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง ภิกษุรูปนั้นก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมในระดับที่เรียกว่าอนาคามีเลยทีเดียว ซึ่งก็คือการเริ่มต้นเส้นทางของการเอาชนะความโลภในใจของตัวเองได้อย่างแท้จริง มาถึงตรงนี้คำถามสุดท้ายมันก็เลยไม่ใช่แค่สำหรับภิกษุรูปนั้นอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่เป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนเลย ว่าเราจะเอาบทเรียนจากอีกาผู้หลงผิดเนี่ยมาสร้างความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรากันได้ยังไง ซึ่งคำตอบของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือ การรู้จักพอ แล้วก็การรับฟังคำเตือนของผู้ที่หวังดีกับเราเนี่ย มันเป็นหนทางไปสู่ความสงบสุขได้เสมอ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริงจากการนำข้อคิดดีๆ นี้ไปปรับใช้นะครับ